ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุออนไลน์ไทยเสรีเรดิโอ วิทยุเพื่อความเท่าเทียมและความมั่นคงของมวลมนุษยชาติ ช่วงต่อไปขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการ ไฟเย็นพบประชาชน
ทีนี้มาพูดถึงกรณีชูพงศ์ ผมก็ไม่รู้นะว่าคุณสมศักดิ์นี่นะ ทำให้ สถานการณ์แย่ลงเนี่ยไม่รู้ชูพงศ์หรือสมศักดิ์มันทำให้แย่ลงนะ เท่าที่ผมทราบมาเคยฟังบ้างนะครับ ชูพงศ์หรือหลวงตาชูพงศ์เนี่ย คำขวัญของแกก็คือว่าชูพงศ์เปลี่ยนระบอบใช่ไหม
ครับ
ชูพงศ์จะเน้นเปลี่ยนระบอบอย่างเดียว ชูพงศ์จะบอกว่าเลือกตั้งไปก็ไม่ค่อยมีประโยชน์มันจะยึดอำนาจเหมือนเดิม ชูพงศ์สมัยหนึ่งนะสนิทกับคุณสมัครมาก วันที่ยึดอำนาจชูพงศ์ก็บอกกับสมัครว่ายึดอำนาจใช่ไหม ชูพงศ์ผมเห็นครั้งแรกตั้งแต่สมัยคุณทักษิณยังอยู่นะ ไอ้คาราวานคนโจรนะชินวัตรหาบุญพาด ซึ่งผมบังเอิญก็ผ่านไปเจอเดี๋ยวไอ้สมศักดิ์ก็บอกว่าโอ้มึงเป็นขี้ข้ากันตั้งแต่
ยุคนั้นเลยใช่ไหมครับ ลุงไปอยู่ยุคนั้นกับพวกนี้ใช่ไหม
แล้วแต่มัน ตอนทักษิณยังอยู่
อ่า
ตอนทักษิณโดนคดีซุกหุ้นผมก็ยังอยู่แล้วก็ไปเรียกร้องปปช.
ครับ
ว่ามึงทำไมไปจับคนที่เขารวยอยู่แล้วนะ กรณีอย่างนี้ชูพงษ์เนี่ย เขาพูดมาตลอดเรื่องการเปลี่ยนระบอบ แล้วเขาก็เคยพูดแล้วเขาหนีมาก่อนปี53เท่าที่จำได้นะ
ครับ
แล้วชูพงษ์ก็บอกว่า ถ้าไปชุมนุมนะมีแต่ตายเพราะคุณกำลังสู้กับ ลุงสมชายตัวจริง แล้วชูพงษ์พูดประโยคหนึ่งนะ เตือนคนเสื้อแดงที่ชุมนุมราชประสงค์ชูพงษ์บอกว่า ถ้ามีคนตายแม้แต่คนเดียวนั้นในหลวงต้องรับผิดชอบ ซึ่งไม่จริงนะคนตาย100 คนนะไม่ใช่คนเดียว ถ้าตายแม้แต่คนเดียวแต่มันตายเป็น100 คนนะ99 คนใช่ไหม ชูพงษ์ก็พูดถูกว่ายังไงมันฆ่ามึงแน่ๆ
ก็คือเขาเหมือนทำนายไว้เลยพูดประโยคนี้มาที่ทำให้มีเกิดคดีขึ้นมาอยู่คดีหนึ่งใช่ไหมครับ
แล้วทีนี้ปัจจุบันสถานการณ์ตอนนี้ชูพงษ์ก็ไม่เคยพูดไอ้เรื่องที่ว่า ประเภทต้องรบกับมันไม่เคยพูดถ้าที่ผมฟังดูนะ ชูพงษ์เพิ่งมาพูด สิ่งที่เพิ่งมาพูดนะเป็นไปได้ว่า แหล่งข่าวสถานการณ์เนี่ยนะ มันเข้มงวดมาก ผมถามคุณนะ ชูพงษ์เขาไม่ได้พูดว่าให้ไปฆ่ากันนะ ชูพงศ์ก็พูดถึงว่าตนคนสำคัญบางคน ผมถามคุณง่ายๆไอ้สมศักดิ์มึงอย่ามั่วสิ่งที่เขาพูดเนี่ย ชูพงศ์ไม่ได้บอกว่าให้ไปรบกับกองทัพทั้งกองทัพ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ ตอนแรกคุณลุงบอกว่าไม่ได้ฟังชูพงษ์แล้วตอนหลังรู้ได้ไงว่าชูพงษ์พูดอะไรไม่พูดอะไร
ผมฟังจากคนอื่นอีกทีหนึ่ง ผมฟังจากคนอื่นอีกทีหนึ่ง
แล้วคนอื่นเขามาพูดมันก็จะไม่ตรงกับที่เขาพูดสิ
มันไม่ตรงไม่เป็นไรหรอกมันไม่ตรงไม่เป็นไรผมจะพูดให้ฟังคุณก็ฟังก่อนดิ
ครับครับครับ
เท่าที่ฟังดูเนี่ยนะ ที่สมศักดิ์เขียนเองก็มั่วเหมือนกัน คือไอ้การไปสู้เนี่ย สมศักดิ์พูดว่าไปฆ่ากัน สมศักดิ์ยกตัวอย่างว่าถ้ามีคนสำคัญถูกฆ่าใช่ไหม แสดงว่าไม่ใช่ฆ่ากันแล้วมันฆ่าเป็นบางคนใช่ป่ะ คือสมศักดิ์บอกว่าถ้าประวิตรประยุทธ์เปรมตายเนี่ยนะจะไม่มีผลจริงไหม ผมบอกตรงๆว่าผมไม่รู้แล้วผมบอกว่ามีผล
เขาไม่ได้บอกไม่มีผลเขาบอกว่าไม่ได้เปลี่ยนระบอบ
เปลี่ยนครับทำไมจะไม่เปลี่ยน เปลี่ยนเพราะเขาไม่ได้ทำแค่นั้นไอ้สมศักดิ์มึงอย่าประเมินคนอื่นต่ำ คนก็จะรบกันอย่างนี้นะเขาต้องมีแผน ผมบอกกับคุณนะฟังเล่นๆนะครับอย่าซีเรียสนะครับฟังเล่นๆฟังเป็นความรู้ไม่ใช่ฟังแล้วต้องไปทำผมคิดว่าไม่มีใครฟังชูพงษ์แล้วไปทำหรอก เขาก็ฟังไปเฉยๆละ แล้วถ้าชูพงษ์พูดให้คนไปรบได้นะชนะไปนานแล้ว ปัจจุบันปัญหาคือไม่ใช่คนจะไปรบนะครับไอ้สมศักดิ์ปัจจุบันคือพูดไงๆมันก็ไม่รบ ใช่ป่ะ ปัจจุบันคือคนมันไม่สู้ เพราะอาจจะยังไม่ถึงเวลาครับ แต่กรณีอย่างนี้นะสถานการณ์ตอนนี้มันหมดทางไปเรื่อยๆแล้วนะครับ ส่วนที่เล่มเข้าคุกเขามองว่าช็อตต่อไปนะครับ คือไอ้นปชใช่ไหม เดือนมกรา
ฮะ
อัยการถอนฟ้อง เพราะให้ความเป็นธรรมในเมื่อสนธิลิ้มเข้าคุกแล้วนปชก็เข้าไปด้วยแต่ สนธิลิ้มอาจจะเข้าแล้วออกนปชเข้าแล้วไม่ต้องออกโดนคดีอื่นต่อๆกันไป ใช่ไหม สถานการณ์ตอนนี้ธรรมชโยธรรมกายใครต่อใครภูทับเบิกไล่หรือเนี่ยม.44มันคงจะออกครบ 1,000 ฉบับในไวๆนี่แหละ สถานการณ์ตอนนี้นะครับมันเป็นอย่างนั้น ไอ้สิ่งที่เขาพูดเนี่ยนะ เขาพูดให้ฟังว่าการเจรจาการอะไรเนี่ยมันไม่มีมันมีแต่หนักเข้าไปทุกที เพราะฉะนั้นนะครับในเมื่อมันเล่นความเถื่อนกับเราอย่างนี้ คุณชนะ ก็ต้องมีบางส่วนไปสู้กับมัน ด้วยวิธีการที่ทันกัน ถ้าคุณสู้ในกรอบมันสู้ไม่ได้ แต่ทีนี้ไม่ได้หมายถึงว่าให้คุณไปรบกับทหารมันนะ คุณก็ฟังดูเพราะสมศักดิ์ยกตัวอย่างเองว่า ถ้าประวิตรถ้าไอ้ใครต่อใครสำคัญตายไปไม่ได้เปลี่ยนระบอบผมว่าไม่จริงผมว่าเปลี่ยน
มันจะเปลี่ยนได้ยังไงครับเรื่องนี้น่าถกเถียงกัน
เพราะมันจะมีต่อจากนั้นอีก
มันจะเปลี่ยนได้ไงในเมื่อเขาสามารถเอาคนอื่นมาแทนได้
มากว่า คนพวกนี้ตายแล้วจะเปลี่ยนระบอบได้ยังไง
มันแทนไม่ได้ครับมันมีวิธีเขาไม่ได้โง่แบบนั้นหรอก คือกรณีอย่างนี้นะครับ มันไม่ใช่ว่าคุณเป็นทหารแล้วคุณจะต้องเป็นพวกเจ้าไม่ใช่นะครับ มันมีตำรวจมีอะไรเขาก็จะใช้วิธีอย่างนี้ ในเมื่อตอนนี้ในการรบการศึกสงครามมันมีตัวสำคัญบางตัว ทำไมถึงไม่ให้เจ้าตายล่ะ ทำไมไม่เปลี่ยนเจ้าเพราะมันรู้ว่าเจ้าเป็นตัวสำคัญ
เอางี้ถามตรงๆทำไมต้องไปฆ่าเปรมประวิตรอะไรพวกนี้ทำไมไม่ไปฆ่าคนที่อยู่ข้างบนหลักๆเลยล่ะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ฆ่าหรือไม่ฆ่า ก็เลยอย่างนี้นะเขาพูดให้ฟัง ว่า ในเมื่อความไม่เป็นธรรมมาขนาดนี้นะ คุณจะต้องพูดให้คนอย่างน้อยๆเตรียมใจในสถานการณ์สู้รบ เพราะถึงเวลาสู้รบนะมันจะปราณีกันไม่ได้ เวลาเขายิงพวกคุณ sniper คุณเป็นประชาชนไม่มีปืนนะ ฆ่าคือฆ่าครับหมดก็คือหมด
อืม
6 ตุลานี่คือให้หมดเลยนะ 3,000 กว่าคนไม่ให้เหลือเลย
แล้วทำไมเหลือ
เหลือเพราะว่านักข่าวมันไปแล้วมันยิงไม่ได้มันไปกันเต็มเลย
อ๋อ
ผมเห็นนักข่าวรอดทีแรกผมคิดว่ายังไงก็ไม่รอดเพราะมันมาเป็นฝนเลยครับ คุณไม่เคยเห็นหากระสุนที่เป็นฝนมันเป็นฝนจริงๆนะ ประเภทกระจกทุกบานแตกหมดเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะเวลาเขาทำเขายิง sniper ยิงในวัดเข้าไปวัดไม่เป็นไรในวัดก็ตายหมด
อืม
เพราะฉะนั้นในการสงครามเขาไม่ได้ปราณีคุณเลยชูพงษ์เสนอในลักษณะอย่างนั้น เขาไม่ปราณีคุณเลยคุณก็เดินตามกรอบผมถามว่าลบไปจริงๆคุณดูมวยปล้ำไหมฝั่งหนึ่งโกงทุกอย่างอีกฝั่งนึงแม่กติกาเป๊ะๆเดินไปกรรมการก็โกงจะชนะได้ยังไง ในการศึกสงครามนะคุณก็พูดไปได้ อย่าไปเอาบางคำพูดบางเวอร์ชันเข้ามา ชูพงษ์พูดมาตลอดว่าเปลี่ยนระบอบคุณก็ไม่เอามาพูด ชูพงษ์พูดมาตลอดว่า ปี53มันฆ่ามึงแน่ๆเพราะมึงเจอกับเจ้าแล้ว ไอ้ที่คุณชนะมาตลอดเนี่ยมันคุณไปรบกับขุนศึกเจ้ามันหนุนหลังล้มขุนศึก เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เขาเสนอเป็นแกนหลักก็คืออันนั้นครับ อันนี้คือกรรมวิธีของเขาในลักษณะที่ว่า ถ้าถึงอย่างนี้นะถ้าเขาจะเล่นคุณนะ คนดีๆถูกจับถูกฆ่าคุณจะทำไงเขา มันมีแต่ข่มขู่คุณข้างเดียวอะ อย่างน้อยที่สุดจิตใจคุณจะต้องกล้า คุณจะต้องปลุกขวัญมวลชนขึ้นมากดขวัญศัตรูลงไปครับ ข้อที่หนึ่งชูพงษ์พูดไม่มีใครไปทำหรอกผมเชื่อนะ เพราะไอ้คนที่จะทำชูพงษ์ไม่พูดมันก็ทำไอ้คนที่ไม่ทำชูพงษ์พูดอีก100 ปีมันก็ไม่ทำ
อืม
มันเป็นการปลุกขวัญที่ผมพูด วันนี้ผมทำอะไรใครได้ ผมดูถูกเหยียดหยามกษัตริย์ ผมยิ่งกว่าค่ายผมดูถูกมันนะ แล้วถามว่าผมได้อะไรมันคือได้กำลังใจ อย่างน้อยที่สุดคนเรานะครับ คุณจะต้องสร้างขวัญและกำลังใจเขาเรียกว่าขวัญสู้รบ ขอโทษนะครับ เวลาเขาอบรมตชด.อบรมไอ้บุรพาพยัคฆ์มาฆ่าพวกคุณนะ เขาอบรมไงคุณรู้ไหมครับ
อืม
ไอ้พวกเฮียนี่รับเงินทักษิณมา มันจะมาล้มสถาบันกษัตริย์ เพราะฉะนั้นเอามันไว้ไม่ได้ ทหารที่รักทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอสั่ง จงจำคำสัตย์สาบานที่ให้ไว้ ท่านเป็นทหารรักษาพระองค์ใช่ไหม ท่านดื่มน้ำสาบานแล้ว ท่านให้สัตยานต่อธงชัยเฉลิมพล ว่ารักษาไว้ซึ่งสถาบันกษัตริย์ยิ่งด้วยชีวิต ท่านจะใช้ชีวิตเข้าแลกเพื่อปกป้องพระบรมเดชานุภาพ จำได้ไหม แล้วถ้าใครทำดี ก็จะมีความเจริญก้าวหน้า อย่างน้อยๆตอนนี้เอาไปคนละ15 ล้านก่อนว่างั้น อันนี้คือสิ่งที่เขาใช้ปลุกนะครับเวลาเขาจะฆ่าคุณนะ
ก็เลยต้องปลุกกลับด้วยการบอกฆ่าพวกมันอย่าให้มันมีชีวิตอยู่ไม่ให้มันมีชีวิตเหลืออะไรพวกนี้ด้วยวิธีแบบนี้เหรอครับ ผมคิดว่าเขาติงแค่เรื่องรายละเอียดเรื่องเปลี่ยนระบอบอะไรเขาก็ไม่ได้เคยติง
ตรงนี้เนี่ยนะผมก็ไม่เคยพูดนะแต่ถ้าฟังดีๆผมก็พูดเหมือนกันแต่ผมไม่ได้พูดออกมาแบบนี้ คุณสู้รบคุณเปลี่ยนทุกอย่างเท่าที่ทำได้ คณะราษฎรก็เตรียมการจับนะถ้ามึงหนีกูยิงมึงเลย ไอ้บริพัตรสูงพันธ์ก็รู้ว่ากูจะลงเรือนะขอไปลงเรือก็รู้ว่าถ้าลงเรือ คนที่บ้านทั้งหมดเขาฆ่าทิ้งนะ ในการต่อสู้เป็นอย่างนั้นนะครับเวลาไปเรียกเจ้ามามึงจะเปิดสภาไม่เปิดไม่เปิดชาคอกูบอกมึงยิงพี่มึงนะ เพราะฉะนั้นในการศึกสงครามนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะ คุณบอกว่า ชูพงษ์ไม่รับผิดชอบใช่ไหม ไปปลุกคนมาก็
คือแล้วใครรับผิดชอบให้ชูพงษ์ไปอยู่ในสถานะที่ต้องทำแบบนี้หรือเปล่า
คุณก็พูดไม่ผิดครับชูพงษ์ไม่รับผิดชอบใช่ไหม ทำให้ทำลายขบวนผมว่าคุณก็พอๆกันนั่นแหละมันคนละแบบ
คุณลุงยอมรับว่าชูพงษ์ก็ไม่รับผิดชอบจริง
เพราะประเด็นนี้หรือเปล่าหรือยังไง
เขารับผิดชอบ
ๆเมื่อกี้พูดเอง
ไม่ใช่เขารับผิดชอบในความจะเกิดสมมุติว่านะ มันกำลังจะทำชั่วชูพงษ์พูดผมได้ยินมาประโยคนึง เขาบอกว่าเหมือนหมาบ้าที่มันเข้ามาในหมู่บ้าน มันจะกัดคนบางครั้งก็ต้องตีอันนี้พ่อผมก็สอนนะ
อืม
พ่อผมอาจจะเป็นคนเพี้ยนๆพอๆกับผมแหละ พ่อผมบอกว่าเวลามันมีงูพิษเข้ามาในหมู่บ้านเวลามีหมาบ้าเข้ามาพ่อผมจะเป็นคนกำจัด บอกว่าจะรับบาปแต่ผู้เดียว ตอนพ่อผมไปบวชเป็นพระนะ แล้วก็มาบิณฑบาตก็กะจะบวชตลอดชีวิตเห็นแม่เนี่ยต้องไปหาปลาครับ ก็เลยคิดว่าหาปลาเป็นบาปท่านทำบาปแทนก็สึกออกมามาหาปลาเพราะหาปลานี่บาปชิบหายสมัยก่อนฮะเพราะฉะนั้น บางครั้งก็ต้องทำครับ ถือว่าผิดไหมถ้าเป็นการระงับเขาพูดในเชิงที่ว่านะครับ ไม่ใช่อยู่ๆมันอยู่เฉยไปทำแต่มันกำลังเข็นฆ่าพวกเราอะ มันกำลังเข่นฆ่าคนอีกจำนวนมาก ทำไมคนถึงคิดจะฆ่าฮิตเลอร์คุณว่าถูกว่าฆ่ามันไม่ถูกฆ่าฮิตเลอร์โอ้มันบาปกรรมมันรุนแรงแต่ฮิตเลอร์มันสั่งฆ่าคนเป็นล้านอ่ะ ไล่พวกแม่ทัพในกองฮิตเลอร์มันก็เป็นคนฆ่าคนหน่วย SS นะ รัสเซียเนี่ยส่งหน่วยแม่นปืนไปฆ่าพวกแม่ทัพในกองคนใหญ่ของฮิตเลอร์เพราะไอ้พวกฮิตนี่มันเลวมาก ถามว่ามีส่วนไหมมันมีส่วนบั่นทอนครับไม่ใช่ไม่มี สมมุติว่านะมันมีตัวแสบๆคอยเข่นฆ่าเก็บพวกคุณน่ะ อุ้มมั่งฆ่ามั่งข่มขู่คุกคามมั่งนะ การแกล้งสารพัดยึดทรัพย์ไปลื้อนั่นนะแล้วกูถามว่ามึงจะเก็บไว้ทำไม โอเคครับคุณจะไปเห็นด้วยเห็นด้วยผมไม่รู้นะ แต่ที่ชูพงษ์พูดเจตนาคือว่า ต้องกำจัด ไม่อยู่ๆมันอยู่เฉยๆไปฆ่ามันเรียบเลยทั้งกองกองไม่ใช่ครับ
เนี่ยมีตัวอย่างทางหน้าแชทบอกตอนลุกฮือพี่น้องช่วยบอกพิกัดไอ้ฟันธงด้วยผมจะไปจัดการมันเองนี่ก็ตัวอย่างหนึ่งเลย
เฮ้ย
ไม่
ของการจะไปฆ่ามันั
ไอ้ต วนี้เลอะเทอะเลอะเทอะ
ว่า
คุณไปฆ่าสนธิลิ้มก็เลอะเทอะ คุณไปฆ่าฟันธงคุณไปฆ่าน้องตันก็เลอะเทอะครับ
เอาจริงๆคนที่บอกจะไปฆ่าฟันธงผมเชื่อว่าถึงเวลาจริงๆก็ไม่ไปฆ่าหรอก
ไม่หรอก
คือ
เขา
คือ
พูดแค่
พาโรดี้ใช่ไหม
เอาสนุกเฉยๆ
เอาสนุกใน
เขาพูดอย่างนี้เขาพูดว่า
อันนี้ผมเข้าใจอันนี้ผมเข้าใจอยู่
คุณฟังดีๆนะ
อืม
คุณอย่าตัดตอนคนอื่นมาพูดตรงที่ว่า ถ้าคนนั้นมันเป็นอันตรายจริงๆอ่ะ
ครับ
แล้วกูถามทหารชีวิตไปทำไม ถ้าคนนั้นอันตรายจริงมันจะฆ่าคนอีกเยอะเลยนะ มันนิสัยสันดานไม่เปลี่ยนมันเป็นขุนโจรร้อยศพเนี่ย ในทางตำรวจจริงนะคือเขาสั่งฆ่าวิสามันเลย
ครั้งเดียวสิครับ
ขังเดียวพ่อเมื่อขังเดียวเดี๋ยวกับพระราชทานอภัยโทษไอ้บอดมันบ้าเดี๋ยววันเกิดลดสามที
ก็ครั้งเดียวห้ามมาอภัยโทษสิครับ
ฆ่าคนตายเนี่ยนะขอโทษติดคุกไม่เกิน7 ปีหรอกมึงนับดูดีๆ แล้วลดหารสองหารสองหารสองแล้ววันเกิดปีเท่าไหร่เดี๋ยววันเกิดราชินีวันเกิดในหลวงวันเกิดพระเทพ แม่งมึงลดยิ่งกว่าเซ็นทรัล Midnight Sale อีก เพราะฉะนั้นนะครับในทางเป็นจริงอะนะ มันเป็นการทำสงครามเพื่อสันติภาพ อย่างนั้นคุณก็บอกว่าทำสงครามก็ผิดที่ ทิ้งเราไปที่มาผิดไหมผิดครับ
กิโยตินที่ฝรั่งเศสนี่ผิดไหมครับ
ผิ ดทุกอย่างผิดหมดแล้วครับ แต่ถ้าไม่ทำ อะไรจะเกิดขึ้นคุณพูดถูกโลกสวยนะเฮ้ย ที่ชูพงษ์พูดผมมองว่ามันเป็นการทำสงครามเพื่อสันติภาพคือคุณต้องจัดการคนที่มันเป็นปัญหา คนที่มันกำลังจะ คุณต้องยอมรับว่าแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะทหารบูรพาพยัคฆ์บางคนมันบ้า บางคนมันไปฆ่าเสื้อแดงเป็นร้อยศพเนี่ย แล้วบางคนมันมีแต่จะทำมันจะหนัก ลักษณะตอนนี้นะครับ คือมันเป็นคิวแล้ว เขาจะไม่เอาไว้สมมุติว่าคุณรู้อย่างนั้นมานะ คุณจะไม่ช่วยพวกคุณแหละ ปล่อยไอ้คนนี้ไปคอกหนึ่ง3 คน 5 คนนะประเทศจะชิบหายไปอีก10 ปี มันจะเล่นงานเอาจริงเอาจังมันขยันขันแข็งมันจะจับทุกคนเข้าคุกหมด แล้วถามว่าคุณจะปล่อยแล้วคุณจะมาดูดายวิภาว่าไม่ได้แล้ว ผมบอกตรงๆนะครับ ภาษาพระเรียกว่าคุณไม่ได้ทำแต่ว่ามันเป็นอุเบกขาคือว่า เป็นไปตามกรรมในเมื่อมึงทำชั่วขนาดนั้นนะ ตอนอยู่ในปากกองทัพปลดแอกก็มีคำสั่งครับ ไอ้คนนี้ตัวเลวร้ายชาวบ้านกลัวชิบหายเลยโคตรกลัวคุณไม่ปลุกระดมก็ไม่ได้ผลครับ ไอ้คนนี้มันเป็นไปปุ๊บกระแสคุณขึ้นทันทีเลย มันศักดิ์สิทธิ์จริงเว้ยมันสามารถกำจัดตัวเลวร้าย
มันก็เป็นกฎหมู่ใหม่หรือเปล่าครับแบบนั้น
ไม่ใช่กฎหมู่ครับ
ในพื้นที่เขต
ทุกวันนี้มันใช้กฎหมู่มึงว่ากฎหมายทุกวันนี้ยึดอำนาจกฎหมายอ่ะ
กฎหมู่เหมือนกัน
ก็กฎหมู่ไง อันนี้คือคุณทำเพื่อประโยชน์มีเหตุผลไม่มี มีเหตุผลก็คือว่าระงับความเสียหายที่จะเกิดขึ้นความร้ายแรง คุณระงับเหมือนอย่างที่ผมยกตัวอย่างหมาบ้าเข้าหมู่บ้านเนี่ย มันจะไปกัดเด็กกระทั่งแม่มันเราปิดบ้านที่เรียบร้อยหลบให้ดี
โอเคคือประเด็นถ้าเกิดเราไปฆ่าพวกมันอันนี้นะเราไปฆ่ามันแล้วฆ่าสำเร็จแล้วสามารถเอาชนะพวกมันได้มันก็โอเคถ้าเกิดเราชนะแต่ถ้าเกิดเราแพ้เราทำไงถ้าเราแพ้ทำไง
ไม่ใช่ คุณไม่ได้ยุ่งคุณไม่ได้ไปฆ่า
ไม่ใช่หมายถึงเราหมายถึง
ใคร
คนที่อาจารย์ที่คุณลุงบอกว่าเขาเตรียมพร้อมเขาเป็นหน่วยที่เขา
มันจำเป็นต้องมีการปลุกระดมให้มีการ
เขารับผิดชอบเขา
ต้องการอย่างนี้
พร้อมฆ่า
เองคุณไม่ต้องไปเกี่ยว
เขาไม่ใช่ยังเดี๋ยวคือเขารับผิดชอบเองใช่ที่เขาไปสู้แล้วไปฆ่าเนี่ยถ้าเกิดเขาแพ้ขึ้นมาทำไง
เขาแพ้เขาก็เขารับผิดชอบเขาเองเขาเรื่องของเขาเขาก็ต้องทำให้ชนะ
คือเนี่ยคืออาจารย์สมศักดิ์เขามีตรงเนี่ยตรงที่เป็นข้อคอควายอ่ะ ที่เขาแย้งขึ้นมาคือข้อกอไก่ที่บอกว่าฆ่าได้
เขาแย้งว่ายังไง
2-3 คนไม่เกิดเป็นระบอบข้อขอไข่คือจะแย่ถ้าเกิดเขามีโอกาสจะโดนป่าคนที่ไปทำงั้น
อัน
อันนั้นคือไม่ต้องอันนี้แล้วแต่หมายถึงข้อคอควาย
นี้เขาเรียกว่าความคิดยอมจำนน
แต่อันนี้ไม่เราจะพูดถึงข้อคอควายคือถ้าเกิดมีการลงมืออย่างนั้นจริงๆสิ่งที่ตามมาก็คือจะทำให้สถานการณ์โดยรวมของฝ่ายที่อยู่ตรงข้ามคสช.จะแย่ลงแล้วก็ไม่เพียงแต่ในแง่เมืองแต่ว่า
ในประเทศ
จะมีการโดนปราบปรามหนักแล้วถ้าเกิดแพ้ขึ้นมาจะยิ่งคือฝ่ายเราจะโดนดูแย่มากเลยอ่ะ
เนี่ย คุณคิดว่า วิธีการหนึ่งที่จะให้ดีคืออย่าสู้กับมัน อย่ากำแหงอยู่เฉยๆนะแล้วจะดีเองนะ
คือมันมีวิธีอื่นไหมนอกจากการไปฆ่าเขาอ่ะเอางี้นะหาทางออกวิธีอื่นมีไหม
ไม่ใช่วิธีอื่นไปฆ่าเขาคุณฟังกันดีคุณจะตัดตอนที่ว่า
อ่า
ชูพงษ์มันพูดที่มีคนมาถ่ายทอดก็คือว่า ถ้าบ้านนั้นมีหมาบ้า
ครับ
ไอ้คนที่มันจะจัดการพวกคุณนะ มันวางแผนแช่แข็งมันจะหนักไปเรื่อยๆนะไอ้พวกนี้อันตรายอย่างร้ายแรง ถ้าปล่อยมันไว้นะจะชิบหายกันหมด เขาหมายถึงตรงนี้คือลดทอนครับ เวลาที่คุณจะสู้นะ คุณก็ต้องแยกแยะว่าไอ้ตรงนี้มันเป็นตัวอันตรายมันร้ายกาจมากมันไม่ฟังใครมันประเภทฆ่าลูกเดียวเพราะฉะนั้น
อืม
วิธีการนึงก็คือว่าต้องจัดการกับมันไม่อย่างนั้นแล้วนะฝั่งเรามีแต่รับรับรับแล้วใครจะไปสู้ ในส่วนหนึ่งนะมันเป็นการหยุดยั้งความเสียหายของเราอีกอย่างนะมันเป็นการทำให้เห็นว่าประชาชนมีอำนาจ
คือฆ่าเพื่อป้องกันตัวไม่ผิด
ไม่ เหมือนกับวิสามัญน่ะคือมันจัดการคุณไปเรื่อยคุณก็ต้องจัดการมัน อีกอย่างนึงมันทำให้ประชาชนเนี่ยมีกำลังใจว่าเฮ้ยไม่ใช่มึงพูดสักอีกดีนะ กูก็ตายเฮ้ยมึงอย่าไปสู้เขานะ มึงอย่าไปด่าเจ้านะด่าเจ้ากดไล่ติดคุกนะ แล้วขอโทษนะมึงคิดจะสู้ยังไม่คิดเลยเฮ้ยแล้วถ้ามันเกิดไม่สำเร็จพวกเราโดนปราบมึงไม่โดนหรอก มึงยังไงนะเพราะมึงหลบมันไม่โดนอยู่แล้วถ้ามึงให้ดีไปเป็นพวกมันเลยเพื่อความปลอดภัย
แต่สนธิลิ้มหรือเปล่า
ใช่สนธิลิฟยังโดนเลยเป็นพวกมันเพราะฉะนั้น
แล้วจะปลอดภัยยังไงแล้วลุง
กูก็ไม่รู้แผ่นดินนี้ มึงไปเป็นกิ๊กมันกิ๊กมันก็ไม่ปลอดภัยไอ้คนที่จูงแขนมึงโดนปลดไม่รู้ไปหาเงินให้มันมันยังฆ่าทิ้งเลยกูว่าไม่รู้ว่ามึงจะเอายังไง
โอเคคือผมเก็ตสิ่งที่ลุงต้องการจะบอกก็คือมันมีหน่วยที่ต้องการจะทำตรงนี้อยู่แล้วแล้วการที่พูดอย่างนี้เหมือนเป็นการส่งสัญญาณให้เขาว่าตอนนี้จะเกิดเรื่องให้เตรียม
มันมีอยู่แล้ว ส่งหรือไม่ส่งก็แล้วแต่
พร้อมให้เตรียมพร้อมอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เป็นการอธิบายให้ประชาชนรู้ว่านะตอนนี้มันกำลังจะเล่นเรานะแรงมันจะเล่นแผนโหดเพราะฉะนั้นนะ
อ่า อ่า เราก็ต้องเล่นมัน
จำเป็นต้องคิดสมมุติว่าบังเอิญนะ
อ่า
บังเอิญไอ้จอมเป็นหมอแล้วกัน เป็นหมอใช่ไหมบังเอิญต้องไปให้ยา
เป็น
คุณประวิตรนะ ไม่ต้องบอกนามสกุลวงสุวรรณนะ เสร็จแล้ว คุณก็ให้ยาผิดนะแทนที่จะให้ยาเบื่ออาหารกลายเป็นยาเบื่อหนูแทน มันก็คือโอเคช่วยๆกันเนี่ยมีช่องทางยังไงนะครับ บังเอิญคุณขับรถ10 ล้อเห็นนะ ก็ตัดหน้ามันไปเลยอะไรเงี้ยนะมันมีหลายวิธี
คือถ้ามันมีหน่วยที่ต้องการจะทำอย่างนี้แล้วก็เหมือนส่งสัญญาณมันก็โอเคแต่ถ้าเกิดส่งสัญญาณนี้ไปเพิ่มเนี่ยที่อาจารย์สมศักดิ์เขากังวลที่
ไอ้
คนที่ว่าอะไรเนี่ย
มึงกังวลบทบาทมึงอย่าไปกังวลคนอื่น
เดี๋ยว คือ ที่อาจารย์สมศักดิ์กังวลคือคนธรรมดาที่ไม่ได้รู้การวางแผนที่อะไรพวกนี้เลยแล้ว
ไม่ทำ
อยากไปทำก็ออกไปทำแล้วซวย
แต่มันก็เกิด
อะไรเงี้ยมันทำ
แล้ว
ตรงนั้นมันรับผิดชอบเองคือข้อที่หนึ่งนะ
แล้วครูพงษ์ไม่ต้องรับผิดชอบในการไปปลุกระดมเนี่ยเหรอ
ไอ้ลักษณะอย่างนี้ ลักษณะอย่างนี้นะมันเคยทำกันมาก่อนแล้วใช่ไหมไอ้ที่อะไรโมเดลของมันน่ะละตอนปี53มึงทำกูทำมึงมันทำกันหมดแล้วไอ้พวก
ครับ
อืมอืมอืม
นี้มันบทสรุปแล้ว อันนี้มันเป็นฉากใหม่ครับ อันนี้คือมีการแยกแยะเขาไม่ได้บอกว่าไอ้ทหารคนนั้นคนนี้ต่างคนนี้ไม่ใช่เขาหมายถึงว่าตัวที่มันจะส่งผลร้ายแรง คือฟังให้มันประกอบให้ได้ทั้งหมด แล้วเสร็จแล้วนี่นะ มันจะต้อง แต่ละฝ่ายแต่ละหน่วยไอ้ที่พูดมานี่นะข้อที่หนึ่งคนฟังเขาไม่ไปทำหรอก ไอ้คนฟังที่มันพร้อมมันถึงจะทำ แล้วอย่างน้อยที่สุดก็ให้คนฟังรู้ว่าไอ้ที่ทำทำเพื่ออะไร ทำเพราะว่ามันมีความจำเป็นต้องทำครับเพื่อระงับยับยั้ง ระงับยับยั้งฆาตกรรม คุณทำฆาตกรรมครั้งหนึ่งเพื่อระงับยับยั้งฆาตกรรมอีกหลายครั้ง ถามว่าจริงไหมก็ต้องพิจารณาเอาครับรับผิดชอบกันไป
อืม
ไอ้คนฟังแล้วทำไหมตอบว่ามันไม่ทำถ้ามันทำนะผมพูดนี่มันทำไปนานแล้วไอ้ที่ผมพูดมันเข้าข่ายชูพงษ์ทั้งหมด
คือ
แต่ชูพงษ์นี่เขาพูดมากี่ปีแล้วครับก็ยังไม่มีเกิดเคส
เลย ชูพงษ์เพิ่งมาพูดครั้งนี้ไม่เคยพูดเรื่องนี้เลย
อ๋อ อันนี้ผมไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้
ไม่เคยพูด
แต่เอาเป็นว่าคือคนธรรมดาก็อย่าไปทำอะไรแต่ว่ามันมีหน่วยที่ต้องการจะทำอยู่แล้วก็ให้ไปทำหรือยังไง
ชูพงษ์เนี่ยเท่าที่ผมฟังดูนานๆฟังครั้งนะผมก็ไม่ได้ฟังผมไม่ชอบไปฟังชาวบ้านไปวิจารณ์ผมไม่ฟัง
อ๋อครับ
ผมไม่เคยฟังแต่เท่าที่ประเมินมาเนี่ย ไอ้เรื่องที่ว่าลุยมาเลยชูพงษ์พูดครั้งนี้เป็นครั้งแรกชูพงษ์พูดเรื่องนี้พูดมาตั้งแต่ ที่รู้จักกันมาตั้งแต่ปี49แล้วมั้งกี่ปีแล้วว่า10 ปีนะชูพงษ์พูดเนี่ยเปลี่ยนระบอบมา10 ปีแล้วมีแฟนคลับไปทั่วเลย เหมือนสหายอะไรมาน้องหมอน้อยคุณเนี่ยเขาก็มีแฟนคลับของเขา แล้วก็มีคนที่พร้อมจะตายเพื่อเขาเยอะผมก็ไม่รู้นะแต่ตายเพื่อสมศักดิ์ไม่รู้เหมือนกัน
ขนาดนั้นเลย
<laughs> ผมไม่รู้มีกี่คน เขาก็วิธีการอย่างนั้นน่ะ บางทีการรบมันต้องการเสครับผมไปรบก็ไม่ได้ผมเป็นหมอ ต้องให้สหายยังบาดนู่นผมเป็นหมอผมไม่เคยรบใครนะยิงอะไรก็ไม่เคยถูกทุกที เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ มันก็แล้วแต่ทีนี้เราฟังเนี่ย เราต้องดูว่าส่วนหนึ่งเขาไม่ได้ปัญญาอ่อนขนาดนั้น เขาก็แยกแยะเราก็มีหน้าที่เสริมครับ เสริมก็คือให้ความรู้เข้าใจ ผมว่าชูพงษ์พูดนะผิดบ้างถูกบ้างก็แล้วแต่ แต่สิ่งหนึ่งโลโก้ signature ของเขานะ signature ว่าสัญลักษณ์นะภาษาไทยแปลว่าอะไร signature เวลาเปิดร้านมันมี signature
ก็นั่นแหละสัญลักษณ์นั่นแหละ
ถูกแล้วครับ
สัญลักษณ์ประจำร้านเนี่ยนะเอกลักษ
เอกลักษณ์ก็ได้ อัตลักษณ์ก็ได้อะไรก็ได้
ณ์ชูพงษ์อัตลักษณ์ก็คือเปลี่ยนระบอบครับ
อืม
เพราะชูพงษ์ไอ้ที่คุณว่าเปลี่ยนไม่จริงอ่ะคือชูพงษ์ทุกอย่างมันเปลี่ยนระบอบหมดแม้แต่ไปโหวตโน่นมันยังไม่สนเลย
อืม
ปี50มันยังบอกว่าไป โหวตยังไงก็ไม่มีประโยชน์ฮะเพราะว่าเขาดูในเชิงอย่างนั้นมานาน เพราะฉะนั้นไอ้คุณไปสอนเขาเนี่ยนะ ผมว่าคุณไม่รู้คุณเปลี่ยนระบอบหรือเปลี่ยนอะไรระหว่างคุณกับชูพงษ์คุณสมศักดิ์กับชูพงษ์ ผมว่าคุณยังเป็นรองเขาเยอะนะ
พอ โอ้ยไม่แน่หรอกนะ
ไม่คือเด็กเมื่อวันซืนรองเขาเยอะของเขาเนี่ยอย่างน้อย
ยุคนี้นะ
เขาดีโวชั่นของเขาในส่วนนี้
ผมมีเกทับกันด้วย
เยอะ
นักศึกษายุคเก่ามีเกทับกันด้วยนะครับ
ยัง คนละยุคครับเขาเรียนหนังสือเขาด็อกเตอร์ผมมันด็อกต่อยคนละแบบ
ก็โอเคนะครับสำหรับช่วงแรกก็น่าจะ
เอายังไม่ได้พูดเลยช่วงแรก
ประมาณนี้
โอ้มันก็เข้ามาชั่วโมงนึงก็ไม่
เลย
<laughs> นี่ยังไม่ทันพูดเลย
ได้พูดอะไรนะ
นี่ขนาดยังไม่ได้พูดนะ
ยังไม่เข้าเรื่องเลย
งั้นเดี๋ยวค่อยมาต่อกันช่วงสองกำลังมันนะครับ
เดี๋ยวเอาเรามาต่อช่วงสองมีคนบอกว่าเฮ้ยเรามันพวกเสี้ยมหรือเปล่าเอาอะไรพวกนี้มาพูดกันมาดิเสียมครับตรงๆเลยครับผม
แหม ครับ
เดี๋ยวผมแถมนิดนึงนะ
ครับ
ไอ้เรื่องการถกเถียงนี่มันเป็นเรื่องจำเป็นนะครับ
ใช่ใช่ใช่เห็นด้วย
แล้วต้องขอบคุณท่านดร.สมศักดิ์เจียมทศกุลเป็นอย่างสูงนะเพราะว่า ที่จริงแล้วเนี่ย เรื่องหลายๆเรื่องมันต้องเคลียร์
ครับ
เพราะว่ามันเป็นสงคราม มันไม่ใช่งานเย็บปักถักร้อยนะไม่ใช่เชิญใครมากินเลี้ยงไม่ใช่งานแต่งงานไม่มีตัดเค้กนะครับมีแต่ตัดหัวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องเอาจริงเอาจังอ่ะ
ครับ
เป็นเรื่องความเป็นความตายอนาคตลูกหลานเพราะฉะนั้น บางครั้งบางอย่างมันจะต้องเคลียร์ที่ผมพูดเนี่ยนะให้รู้เวลาเขาจะรบกันนะ อย่าไปโลกสวยนะครับเดี๋ยวจะโดนลูกหลงนะเตือนเท่านี้
โอเคก็เดี๋ยวพักกันสักช่วงครับ
ครับช่วงหน้าพบกันนะครับ
ไฟเย็นพบประชาชน
ฉันเคยพอเพียงนานแล้ว เธอสิไม่เคยจะพอ ฉันโดนเอาเปรียบขี่คอ ขอร้องไม่เคยจะได้ขูดรีดกัน ขูดรีดกัน จนทั้งปี